สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นแนวทางของวันพุธนะครับเฮ้ยวันใช่วันพุธวันศุกร์นะครับพี่ๆแนวทางของวันศุกร์นะครับก็สวัสดีพี่ๆทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกท่านด้วยนะครับรวมถึงพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเนาะอาจจะเข้ามาให้กำลังใจแอดนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับแนวทางในงวดที่แล้ววันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ๆก็ถือว่าถ้าเกิดใครสายรูดเนี่ยก็คือว่าเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับเนาะยินดีกับพี่น้องทางฝั่งเราแล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าเนาะผมไม่ได้ผมไม่ได้เอาตัวเด่นเนี่ยมาประกบคู่ให้พี่ๆสมาชิกนะครับไม่รู้ว่าท่านใดได้เอาตัวเด่นไปประกบคู่หรือเปล่านะครับพี่ๆก็เข้าไปตรงๆเลยเนาะหนึ่งแปดนะครับพี่ๆเข้าไปตรงๆเลยหนึ่งแปดนะครับ งวดที่แล้วนะครับเม็ดเดียววิ่งรูดเนี่ยผมให้ที่หนึ่งเนาะใครรูดที่หนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าเด้งเข้าไปที่หนึ่งเจ็ดด้วยแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดด้วยนะครับผลที่ออกเนาะหนึ่งเจ็ดนะครับหกหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับผม เนาะ หนึ่งเจ็ดเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่า สรุปแล้วนะครับทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับเลขล่างได้เอาหนึ่งเจ็ดเป็นเลขล่างหรือเปล่านะครับเนาะท่านใดที่มีข้อมูลนะครับเนาะรบกวนนะครับรบกวนคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีพี่ๆสมาชิกบอกว่าเลขหน้าไม่ใช่เลขล่างทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอสรุปแบบ เอาสี่ตัวก่อนเนาะนะครับหกหนึ่งนะครับเลขล่างนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับสามตัวหนึ่งหนึ่งแปดนะครับของเราวิ่งรูดที่หนึ่งเนาะก็เด้งบนเด้งล่างนะครับส่วนตัวประกบคู่ไม่มีนะครับเนาะท่านใดที่จับเลขเด่นในตารางนะครับเข้าไปเต็มๆนะครับหนึ่งแปด นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับในงวดที่แล้วนะครับผม ก็ใครมีโชคนะครับในงวดที่แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับเนาะ ส่วนแนวทางของงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นแนวทางของเดือนใหม่เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับเริ่มต้นต้นเดือนมีนาคมนะครับ สมาชิกใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิกใหม่เนาะนะครับก็อาจกำลังกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคอยู่ก็เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเห็นบ้านน้ำตาทองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับพี่ๆน้องแอดมินใจดีนะครับบ้านนี้ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับผม เลขตารางผมได้เลขสามนะครับ เลขเก้าเลขเจ็ด เลขศูนย์นะครับ เลขห้านะครับ เลขแปดนะครับผมเจ็ดแปดศูนย์สามห้าเก้านะครับ เรามาดูในตัวประกบคู่นะครับผม สามศูนย์ สามแปด เจ็ดแปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับผม สามศูนย์ สามแปด เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด เนาะหกคู่นะครับที่ผมคัดมาเนาะท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้นะครับเพราะว่าส่วนมากเนาะ <laughs> ส่วนมากบางทีเขาชอบมาเลขตารางนะครับพี่ๆนะครับ ท่านใดที่ติดตามผมก็น่าจะน่าจะได้รับชมเนาะเคยได้รับชมนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ เก้าศูนย์นะครับ สามแปด เก้าเจ็ด นะครับพี่ๆ สามแปด เก้าศูนย์นะครับ แล้วก็เก้าเจ็ด สามตัวนะครับผมให้ไปที่สามเก้าศูนย์นะครับ เก้าสามแปด สามเก้าเจ็ดนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับสามตัวผมให้ไปที่เก้าสามแปด สามเก้าศูนย์นะครับ สามเก้าศูนย์ เก้าสามแปดนะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะเลขตารางนะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขสาม แล้วก็เลขเก้านะครับ ถามผมว่าผมชอบพอๆกันนะครับสามกับเก้าเนาะในงวดนี้ อืมนะครับเลือกไม่ถูกเลยนะครับพี่ๆสามกับเก้าชอบพอๆกันนะครับ ผมให้ไป ที่นะครับให้ไปที่ สามนะครับพี่ๆเม็ดเดียวเนี่ยผมให้ไปที่ สามแปดนะครับ เนาะ นี่เลย ท่านใดที่ชอบตัวเด่นก็อย่าลืมนะครับผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับเนาะสามเก้าเก้าสามนะครับ นี่เลยนะครับวิ่งรูดที่สามเม็ดเดียวให้สามแปดนะครับพี่ๆแนวทางของวันศุกร์เนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับรวมถึงรัฐบาลไทยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ